ช่วยกันสร้างครอบครัวจริงๆค่ะสำหรับคู่รักอย่างนักร้องและเจ้าของค่ายเพลงสาวเจนนี่รัชนก หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น และสามีอย่างยิวฉัตรมงคล ที่ตอนนี้ก็กำลังมีเจ้าตัวเล็กเป็นโซ่ทองคล้องใจนะคะ และได้เผยออกมาแล้วว่าเป็นลูกสาว งานนี้ก็ทำเอาทั้งคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวเนี่ยแฮปปี้กันทั้งบ้านเลยทีเดียวค่ะ และล่าสุดทางด้านของเจนนี่และยิวก็ได้เผยความสำเร็จอีกก้าวค่ะ ทุ่มไม่ยั้งต้อนรับลูกสาวคนแรก คือการซื้อบ้านหลังแรกในกรุงเทพ ที่ตั้งใจซื้อเป็นของขวัญให้กับลูกสาวคนแรกของทั้งคู่ค่ะ โดยเจนนี่ก็ได้โพสต์ภาพที่ตัวเองกับสามีพร้อมกับโฉนดที่ดินบ้านหลังใหม่ ที่บอกได้เลยว่าบ้านหลังนี้นั้นทั้งใหญ่โตสวยงามและหรูหราอลังการมากเลยทีเดียวค่ะ พร้อมกับยังเขียนแคปชั่นไว้ด้วยว่า บ้านหลังแรกในกรุงเทพ คุณพ่อกับคุณแม่ซื้อไว้เป็นของขวัญให้ลูกสาวคนแรกนะคะ งานนี้แฟนๆก็พากันเข้ามาคอมเมนต์อวยพรให้ทั้งคู่มีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขกันค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ